สวัสดียามค่ำครับทุกคน ยางลงทงลงทา มาให้มาหน้า ไปซ้าย <laughs> กาแฟกาแฟ หาใส่เบ็ดกบพะนะอุ้ยเข่าไหม พี่น้อง ได้กินวะเนาะกบเอ้ย เหลิมชัยพามาใส่เบ็ดกบฮะ ฉันจะต้องได้กินกบ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เหยียบ เหยียบดินให้มันถือกินขี้ดินไหม มันเป็นการล่อกบ
โอ้ยแม่งไร กาแฟกาแฟ หมาก็ลงมานำ
ดีเด้อกาแฟเอ้ย
หมาก็ตื่นเต้นเพราะหมา
หมากับพ่อหมา
เราใช้เหยื่ออะไรฮะ
เหยื่อ ขี้กระเดือนครับ
เหยื่อขี้กระเดียน เหยื่อสดเหยื่อสด
เหยื่อสด ขี้กระเดือน
โอ้ยแม่ง แม่งเขาดังขอ
พุ่นให้คมผุนแบด ให้เบ็ดป่า
มีปลาด้วยบ่ ใส่ไว้ ใส่อยู่หน้าเจ้าของนี่แหละ
หน้าผู้อื่นบ่ได้เด้เขาเจ้า เพียงซุมื้อนี้
อันนี้เขาเจ้าบ่
ผมเหนียวคือ ใส่ร้อยแบบนี้
ให้มันดองเอาติ
ใช่แล้ว กบเวลากินมันก็ มันจะมีเบ็ดล้านอีกแบบหนึ่ง เบ็ดล้านที่เป็นลักยังไง ใส่ร้อยๆมาสิ
ใส่ไว้จังสี่ล่ะพี่น้องไปใส่ต่ออีก มันยังล่ะ
ปลารส
ปลารสห่วย คือคักแท้
นี่ มาทายไปจ้อย
ปลาคอนบ่
ปลามันบืน
โอ้
นี่ตัวนึง
โอ้หลายแท้
ปลารสมุนนา
เห็นบ่พี่น้องปลารส
ได้มาครึ่งชามเนี่ยต้มใส่ใบมะขาม
มาเด้ ทั้งปลารสทั้งหอย จักตัวล่ะ
ตัวนี้หมุนลง
โอ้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 
ยามต้ง ยามต้งมัน
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยามต้งน้องเคยเหรอ
<laughs> เอามันเอามัน
นี่ตัวนึง
ปิ่งเสียบเพียงนี่เด้ เอาเลยเหลือม
บวก ไปละ
อันเด้นั่น ฮึบ
ไปละไปแล้วแบ๊
ได้ปะ ห่วย ฮึบมันบืนขึ้นเทิงตัว
โอ้มีหมกหลาย
อู้ใส่ใส่ใส่
สามตัวสี่ตัว
เอามันเอามัน <laughs>
ง่ายบ่มีดฟันเอาเนาะ โอ้ยจับเอาได้อยู่
ใส่อู้
คุณบืนขึ้นคุณหมกหลาย
แม่น ค่าขนาดพี่น้อง หากบได้หอดปลารส มีอีกวะ ใส่เบิ้งขอเบิ้ง มันหมุนขึ้นเทิงหุ่นเนาะ
ควักหัว ป๊อก
ฮึบ
เรียบร้อย
เรียบร้อย ห่วย
เจ็บมือ
<laughs> เดี๋ยวของเก็บเองนี่ มีอีกวะ เฮ้ย
หอยก็มี
มันกันนะ
โอ้ยปูกัดปลาตายหมด
โอ้ เรียบร้อยแล้วเจ้า มีอีกวะ
อุ้ยกี่ปวมกับเต้นบ่
<laughs> คักเถอะวะ
เอาซื้อเนี่ยตัวนี้ในถุงเนี่ยนี่
เก็บหมด
เนี่ยขี้ปวมมีตัวใหญ่
ใส่เบิ้ง
ใส่เบ็ดปลาคอ
ใส่เบ็ดปลาคอใส่เบิ้งในยิ่งเนาะ
คน จะฝันว่าสิได้กิน
<laughs>
เข้าไปบุกลึก นี่ใช่นี่กบ
ขามันออกมากัน
ลงมือเองไอ้ติ มาทาน
เหยื่อสดใส่เบิดตัวจังสีเล่นบ่
แมน เกี่ยวสองตัวก็ได้
เบ็ดไหนตัวนี้ เกี่ยวแบบไปจังสีเลยเนาะ
เกี่ยวให้มันเป็นพ่วงนะเกี่ยวเขาจะเข้าไป
สิบ่
สมบัติฟาร์ม
<laughs> เกี่ยวคือสมบัติฟาร์ม แบบนี้บ่เรือปลายมันบ่
แมน
แบบนี้บ่
เออ ปักลอยๆ
ปักลอยๆ ปักตรงไหน
เอาตีนเหยียบก่อน
ตรงนี้เหรอ
เฮ็ดคือได้ไหมเนาะ เออ
มันเป็นล้านๆนี่สิวะ
แมนให้มันถือกินขี้ดินไหมไหม
เดี๋ยวได้ปะ
เออ ให้มันลอยจากคืบหนึ่งสองคืบ
ปักอยู่พี่ปะ
แมนเสียบลงเนียนๆนิดหน่อย โอ้ย
ลอยผุดปะ
มันหกโพด เอาเป็นแปลนนิดหน่อยนี่เจ้าก็ได้
แปลนมองเลย
โอ้ยหกนี่ก็เห็นเนาะ
นี่บ่
ยับออกไปฝุ่นแม่มองอยู่ของเหยียบฝุ่นแม่
หมายถึงมองเสียบนะ
เออ
เอาคอยนึกว่าให้มันย้อนลงนี่
ก็ให้มันย้อนลงหันเอาเฮ็ดเขี่ยออกให้มันเป็นแปลน
มันบ่มาโคกติ
หกมันสิเห็นบ่หาบอก
แปลนไป
เออ
นี่บ่
นั่นละ
เดี๋ยวก่อนนี่
เอาอีกเลยปะ เออเอาแจ๋ว
ได้ปะ
ได้
โอเคไป ยังอีก โอ้ห่วย อีปูบ่
ปูก็มี
มีบ่เอา มาก็ได้
ไปไปแล้ว
<laughs> ใช่
ไส้เดือนคำโต
คำโตๆคำโป่งๆ ชึบสองตัวเข้าไปเลย
กินคำยังไง
เสียบจึ๊บ นี่ละ
นี่ แอะ
ใส่เข้าไป แม่งมาตอมไฟหมอแบตหลายๆ
ปลาขี้เดือนตัวใหญ่ดีด้วย เกี่ยวเลย
นี่แล้วมีอย่างพร้อมนะ มันจังแบบกินแรง
นี่ กิ นข้าวๆหน่อย
เสียบเข้าไป แล้วก็ใส่ไว้ใส่ไว้จังค่อยมายาม
เนี่ยเดี๋ยวชั่วโมง2 ชั่วโมง
ใส่เข้าไป ชึบ
ใจหลุดไปไหมนะ
เสียบจึ๊บไว้
เหยื่อลอย
<laughs>
จริงๆก็ใส่ตุ่มก็ได้ว่ายามนี่ มันใกล้สิเกี่ยวเขาแล้ว
ต่อใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดก็ได้ใส่ตุ่มก็ได้